นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เบญจศีลนิจศีล ศีลของมวลมนุษย์ เบญจศีลเป็นนิจศีลของมนุษย์ทั้งหลายในโลก ไม่ยกเว้นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หญิงชายหรือเชื้อชาติใดก็ตาม เป็นฆราวาสก็ต้องรักษาศีลห้านั้นให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้บุคคลนั้นจะได้สมาทานศีลห้าหรือไม่สมาทานศีลห้าก็ตาม ทุกคนต้องรักษาศีลห้าของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ การรักษาศีลห้านั้นเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน เพราะว่าศีลห้าเป็นนิจศีลของมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ ถ้าบุคคลใดมีมหากุศลจิต มีความละอายต่อบาป มีความเกรงกลัวต่อบาป เชื่อกรรม และผลของกรรม เคารพตนเอง รักษาศีลห้าของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้ว บุคคลนั้นชื่อว่าได้สร้างมหากุศลกรรมในการรักษาศีล เมื่อมหากุศลกรรมนั้นมีโอกาสให้ผล ย่อมให้ผลเป็นความสุข ในปัจจุบันชาติ และอนาคตชาติทั้งหลาย ถ้าบุคคลใดมีอกุศลจิตเศร้าหมอง ไม่มีความละอายต่อบาป ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป ไม่เชื่อกรรม และผลของกรรม ไม่เคารพตนเอง ละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้าของตน บุคคลนั้นชื่อว่าได้สร้างอกุศลกรรมในการละเมิดศีล เมื่ออกุศลกรรมนั้นมีโอกาสให้ผล ย่อมให้ผลเป็นความทุกข์ ในปัจจุบันชาติ และอนาคตชาติทั้งหลาย อันหนึ่ง เบญจศีลเป็นนิจศีลมาแต่โบราณกาล มีมานานแล้ว ไม่ใช่เป็นศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ ดังปรากฏในบุญญาภิสันทสูตรนี้ ผู้ขอถึงพระรัตนตรัยและสมาทานศีลห้า เป็นห่วงบุญห่วงกุศล8ประการ เพราะศีลห้าเรียกว่ามหาทาน ได้สรุปดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห่วงบุญห่วงกุศล8ประการนี้นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ห่วงบุญห่วงกุศล8ประการเป็นไฉ 1. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หนึ่ง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข 2. อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่สอง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข 3. อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศล ประการที่สาม นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานห้าประการนี้เป็นมหาทานอันบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจอยู่ จักไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ทานห้าประการเป็นไฉ 4. ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร หาประมาณมิได้ ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียน หาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่หนึ่ง ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่สี่ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข 5 อีกประการหนึ่ง อริยสาวกละจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการลักทรัพย์ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียน แก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียน หาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่สอง ที่เป็นมหาทาน บัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกลียด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่ห้า นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข 6 อีกประการหนึ่ง อริยสาวก ละจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์ หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่สามที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่หก นำความสุขมาให้ให้อารมณ์เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข 7. อีกประการหนึ่ง อริยสาวกละจากการพูดเท็จ งดเว้นจากการพูดเท็จ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้งดเว้นจากการพูดเท็จ ชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานประการที่สี่ที่เป็นมหาทานอันบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห้วงบุญห้วงกุศลประการที่เจ็ด นำความสุขมาให้ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข 8. อีกประการหนึ่งอริยสาวกละจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแล้วชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่ห้า ที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวิญญูชนไม่เกียจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่8นำสุขมาให้ให้อารมณ์เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห่วงบุญห่วงกุศล8ประการนี้แลนำสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขเมื่อพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าทรงรับเอาศีลห้านี้เข้ามาในคำสอนของพระองค์ดังปรากฏในมหานามสูตรดังนี้